อ่ะนี่ครับ แดงชนะปอปวีนอดีตแชมป์โลก WBA นะครับเมื่อช่วงปี 31 ถึง 35 ส่วนน้ำเงินนี่รัตนพล ส.วรพิน ก็อยู่ในยุคของปี 35 ถึง 39 โดยประมาณนะครับ อดีตแชมป์โลก2สมัยนะครับน้ำเงินรัตนพล ล่าสุดก็ใช้สีเสื้อรัตนพลก่อเกียรติยิมนะ ชกไว้ล่าสุดที่หอนาฬิกาเมืองโคราช วันนั้นเจอกับเดนนี่มาเบาด้วยไฟล่าสุด นะครับเป็นการชกศิลปะ การ footwork ให้รุ่นน้องรุ่นหลังดูนะครับ ชนะก็เป็นคู่แฝดของสงครามปอปอินนะครับของท่าน ผู้การประจวบนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่สวรพินอยู่แถวแถวสวนพันผักตลิ่งชันนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ
ออกอาวุธไม่รุนแรงในกรรมการมีสิทธิ์ไล่ลงนะ
นี่ครับนี่ครับ มิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดตังคราชาไม่มานะอาจารย์สุเนศ ดู
ว่าไม่ได้ติดภารกิจ
ฮะ นี่ครับ โอ้ยนี่ครับนี่ครับขวาของชนะ นี่ครับ โอ้ซ้าย ครับโอ้นี่ครับ
แล้วหาแม่แล้วนี่แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนแม่เข็มลูกชายหาแม่แล้วแม่เข็มโอ้ย ลูกเล็กลูกเล็กลูกเล็ก